อ่ะแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ มีคำพูดคำหนึ่งที่เขาพูดกันไว้ว่า ความสนุกมักอยู่รอบตัวเสมอครับคุณผู้ชม <laughs> มาเล่นเกมกัน ทายคำ แต่ทายคำธรรมดามันธรรมดาไปไง เอางี้ให้หนูทายแล้วพี่เป็นคนใบ้ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะทายเป็นภาษาเหนือ อ่านั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละ
เพื่อความสนุก
นั่นแหละ
นั่นแหละ อ่ะ จัดไป เอาหมวดหมู่อะไรดี สัตว์แล้วกัน หนูกดเล่นแล้วเอาคาดไว้ตรงหน้าผากได้เลย อ่ะฮะ อ่า โอเค เริ่ม
นะ
สาม สอง หนึ่ง ฟุบ ตุโอ้โอเค ผ่าน โอ้โหเป็นตัวที่ล่นโวยขนาดโอ้ เป็นตัวที่บินอยู่บนฟ้า
นก
ตัวย่อย
นก
ย่อยตัวย่อยเออ
เหยี่ยว
ถูกต้อง เอาเอาเอาบักเลย ไอตัวนี้ เวลาเฮาประมาทำงานเฮาอย่างเงี้ยได
ลา
อ่าแฮมตัวหนึ่งที่ล่นโวยโวยอ่ะ เขาขี่ได้ตัว
ลามะ
บ่ใจ
ลา
บ่ใจแฮมตัวหนึ่งอันนี้แฮมตัวหนึ่ง
ม้าลาย
เกือบถูกบ่มีคำว่าลาย
ม้า
ม้ากะลาผสมพันธุ์กันเป็น โอ้ยผ่าน ผ่าน
ม้ากับลาผสมกัน
โอ้โห บินอยู่บนฟ้า
นก
ไม่ยิงตี้แต่งงานแล้ว นำหน้าด้วยคำว่า
นกนาง
เออน้องนางอย่าง
นกนางนวล
ถูกต้อง อ่ะ อ่ามันจะอยู่ในดินเหนียวมามาหน้าฝน พองต
ไม่ไหว
ลำขนาดตัวนี้อยู่ในทะเล เป็น เออ กุ้งกล้ามใหญ่ๆ
กุ้งก้ามใหญ่
กุ้ง
ล็อบสเตอร์
อ่าถูก โอ้หมดเวลา
เอ้ยได้สองคะแนน
ได้กี่คะแนนนะ
สองอ่ะ
สองคะแนน
ยกขึ้นไปอันหนึ่งอ่ะ
ม้ากะลามันผสมพันธุ์กันเป็นล่อ
ไม่เห็นจะรู้จักเลย
เออจบแล้ว
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
คางคกทำไมพี่ใบ้หนูไม่ได้อ่ะ
ก็มันอยู่ในดินเหนียวมาหน้าฝนพองตัวได้หนูคิดตอบว่าอะไร
พี่พูดว่าพองตัวได้เหรอ
ใช่
ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
อ่ะอ่ะเล่นอะไรกันอะ
ตอนแรก
<laughs> เล่นด้วยเล่นด้วย
อยากเล่น
อ่ะปานินเล่นด้วยจัดไปจัดไปเอาแบบใบ้ภาษาเหนือไหม
อ้าว
จริงๆอ่ะหนูถูกสามคำนะ
ใช่หนูถูกสามหนู
เออ
อันนี้ผิดไปอัน
ใช่หนูถูกสามคำเอาเป็นหมวดหมู่อะไรปานินพี่ให้อ่ะพี่ให้ปานินเลือกเองเลย
เอาเป็นสัตว์เหมือนกันเนี่ยแหละ
อ่าโอเคง่ายดี
อ่า
simple อ่ะจัดไป คาดสามสองหนึ่งเริ่ม เป็นตัวที่บินได้
นก
อู้ได้ตัว
นกแก้ว
นกแก้วอย่างงามงามสีงามงามปากงามงาม
มาคอ
ถูกต้องโอ้สุดยอดสุดยอด ผ่าน ตัวนี้ทอดแล้วลำขนาดเป็นแมลงทอดแล้วลำขนาดตัวสีเขียวๆอยู่จับถูกต้อง
ตั๊กแตน ตังกาวด้วย
อ่าไม่มีลำข้าวตะกะแตน อยู่ในน้ำกลิ่นคนได้อยู่ในเกมสคำ
จระเข้
วัดจระเข้ อยู่ในน้ำอยู่ในเกมสคำ
ฉลามฉลาม
เออถูกต้องอ่า บินได้เป็นแมลงบินได้ตูดเงาๆคล้ายๆเฮลิคอปเตอร์
แมงปอ
เออ โอ้สุดยอดสุดยอด ไอตัวนี้มันอยู่ในในการ์ตูน มันยาคล้ายๆกระรอก กินลูกวอลนัทอืมผ่าน ผ่าน บินได้ตัวใหญ่เป็นนักล่า
นกใหญ่
มัน
มันรีบนะ
เป็นนักล่านกตัวใหญ่เป็นเออถูกต้อง เฮ้ยถูกว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
โอ้โห
โอ้โหเย็ดแค่อะไรตัวอะไรวะเนี่ย อ่าอยู่ในน้ำบัดใจป่าแต่เลี้ยงลูกด้วยนม
วัน
แคมตัวถูกต้อง
โลมา
คอยาว
ยีราฟ
ถูกต้อง
เอ้ยมันง่ายมันง่าย
อ่าปลาลิมปะบัดใจปลาลิมป่า
ปลาไหล
มันไม่ฮะ
ปลาไหล
ถูกว่ะถูกเฉยเลยอะ
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วปานินได้กี่กี่คะแนน
โอ้ยน่าจะเยอะวันนี้ไม่ไหม
โอ้โหปานินโคตรเอาอะ
อันนี้
แปดคะแนน
ได้ง่าย
ปานินโคตรเอาอะไม่แต่ปลาหลิมมันไม่ใช่ปลาไหลนะ
ปลาหลด
ไม่ใช่ <laughs> ปลาไหลนี่เขาเรียกอะไรวะลืมแล้วภาษาเหนือลืมอ่ะโอเคปานินได้ไปกี่คะแนนนะ
แปด
งั้นเอางี้ ใบ้กันเองทายกันเองดีกว่า
อืม
เดี๋ยวพี่เลือกหมวดหมู่ให้
อ่ะฮะ
สลับกันอ่ะเฮ้ยเอานี้ดีกว่า อาชีพอาชีพ อ่ะ
อ่า อย่างเงี้ย
นักว่ายน้ำ
เอ้ย
เฮ้ย ปานินเก่งเกินไปแล้ววะ
เงินเงินเงิน
นักบัญชีพนักงานธนาคาร
แต่เป็นผู้ชาย
เกือบถูกแล้วว่ะ
ที่แบบว่าอยู่บนเวทีแล้วแบบอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนข้างล่างอยู่ข้างล่างดูทำตาม
นักมวยนักมวย อ่าเทรนเนอร์
อ่าที่เต้นเต้นนะ
นักที่ คนนำเต้นแอโรบิกคืออะไรอะ
เต้นตามสวนน่ะ
คนนำเต้นแอโรบิก
อ่าคล้ายๆแต่ว่าเป็น
คนพาลำไทยเก๊ก
โคตรผ่านลำไทยเก๊กปวดหัวเลย
แบบ
มันมีความเชี่ยวชาญมีความเชี่ยวชาญ
อ่าเชี่ยวชาญให้คนอื่นน่ะ
อ่า
คืออะไร
เทรนเนอร์ นักออกกำลังกาย อะ
อ่า อ่ะเป็นแบบ สวยๆอ่ะอาชีพผู้หญิงไม่
นางงาม
โอ้
ไม่ไม่ไม่แบบ
บิวตี้บล็อกเกอร์
ใส่ใส่แบบว้าที่เขาชอบให้กันในวันวาเลนไทน์อ่ะ
นักจัดดอกไม้
เออ
เอ้ยแค่ เอาวะ
คล้ายๆที่ปานินทำอ่ะ แต่ว่ากว้าง
นักวิทยาศาสตร์
อ่ะอีกอันหนึ่งอีกคำหนึ่งทดลองทดลอง
ทดลอง
อ่ะทดลองอ่ะอ่ะอ่ะ
แลบ
มีคำว่านักมีคำว่านัก
นักเคมี
อ่ะถูกต้อง
โคตรเอาอะ
อ่ะ ขับอยู่ในน้ำเป็นคนขับ
อยู่ไหน
คนขับเรือ
อยู่ในทะเลอ่ะ
คนขับเรือยอชต์
ไม่แบบมีไอ้นี่ด้วยของสมบัติ
โจรสลัด
อีกคำหนึ่งหมดเวลาหนูใบ้ไม่รู้เรื่อง
นี่ประเด็น ที่อยู่ในมะพร้าว
ที่อยู่ในมะพร้าว
อ่ะที่อยู่ในมะพร้าวเวลาเราเอาน้ำมะ
น้ำมะพร้าววาง
อ่ะเราเอาน้ำมะพร้าวออกแล้วเอาเนื้อออกแล้วมันจะเป็นอะไร
กะทิ
เออหนูบอกแล้วพี่ทำมาเป็นทำมาเป็นสองร้อยไอคิว
ยาก ยากว่ะยากว่ะ
โอ้โห
กะลาสี
โอ้
สามค่ะอูยากอ่ะ
ยาก
อ่ะตามปานินมั่ง
เริ่ม
อ่าอยู่ในทีวี
นักร้อง
อ่า
ผู้ประกาศข่าว
เฮ้ย เจ๋ว
คนขาย คนขายสายไหมเหรอ
ทำข้าวทำข้าวทำข้าว ทำข้าวเป็นคนทำข้าว ปลูกข้าว
ชาวนา
เอ้ย exactly ว่ะ
ปั้นสวยๆเขาเรียกว่าอะไรปั้นหุ่นลอยได้
นัก จิตรกร
คล้ายๆกัน
นักจิตรกรรม
นักจิตรกรวาดใช่ไหม อันนี้เป็นคนปั้น
นักจิตรกรรมนักจิต ไม่รู้
ไม่ใช่คล้ายๆกันคล้ายๆกัน คล้ายๆกัน
เขาปั้นเขาปั้น
ปั้นเขาไม่ได้วาด
นักจิตร
ไม่นักจิตรปั้น
<laughs> จิตรปั้น
อ่ะเนี่ยต้องไปหาหมอ
หมอฟันทันตแพทย์
เป็นคนใส่เหล็กอ่ะคนใส่เหล็ก
หมอจัดฟัน
อ่า
โอ้โห
ผู้ช่วยลุงตู่
ใครเหรอ
ผู้ช่วยลุงตู่ผู้ช่วยต้องเป็น
ทหารเหรอ
เป็นทหาร
ผู้ช่วยลุงตู่
อืมก็
อ่า security
ยามรปภ
ทางการทางการทางการ
รปภร
พี่แซมพี่แซม
รป
พี่แซมพี่แซม
พี่แซมเป็นทางการ
รปภ
พี่แซมเป็นทางการ
แซมอ่ะแซมอ่ะ แซมอะไร
ใส่ชุดเป็นทางการพี่แซมเป็นอะไร
แซมอะไร
รักษาความปลอดภัย
อ่าเป็นคน
คนรักษาความปลอดภัย
อ่าเป็นอ่ะได้ได้ได้
อ่ะได้ได้ได้ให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 ้
คนรัก
พอพอเจอผู้รักษาความปลอดภัยรปภบอกบอกพี่แซมพี่แซมพี่แซม
รู้ แต่คิดไม่ออก
ทำทำไมทำไมมาเจอยาพี่แซมพี่แซม
พี่แนม
พี่แซมเขาว่าเอางี้พี่เป็นคนไทย
อ่า
มาอ่ะช่วยกันเลย
อันที่มี
ประเทศเป็นเกาะเล็กๆ
ปาปัวนิวกินี
อยู่ใต้ไทยเล็ก
ที่มีอ่างเนี้ย
มาเลเซีย
อ้าอ้าปากแล้วน้ำออกมา
ๆเล็กๆลอดช่อง
สิงคโปร์
อยู่ในเพลงอยู่ในเพลง
อยู่ในเพลงโปรตุเกส
เออ
สเปน
ปอปาถูกแล้ว
ปะปะโอ้โห
มันบอกอย่างนี้
ปาปัวนิวกินี
ไม่ อ่า
แล้วเต้นตามเพลง
กูข้ามแล้วกัน
โอ้ยรู้จักเลย
โอ้ข้าม อืม ประเทศทางแถบตะวันออก
แอฟริกาตะวันออกไหนอะตะวันออกกลางออกไกล
ไอ
ตะวันออกกลาง
ไอ
love
ไม่ไอ
โอ้
you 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 can
ไม่
you love me
เรา
มี
เราสองคน
ข้างหน้าข้างหน้าเป็นยูข้างหลังเป็นเอนโดฟิน
ยูดายูดา
อ่ะ อ่ะมีตรงกลาง
ตรงกลาง
you you อะไรดาวะ you แค่ยูคันดา
จิงโจ้
ออสเตรเลีย
รู้จัก
ประเทศเกาะเล็ก
กอสุมาตรา
ๆ ไม่ใช่ ข้ามเถอะ
พี่ทำแบบเนี้ย
โอ้โห ยากมาก ข้ามเถอะอ๋อเกาะที่สวยมากทะเลสวย
โอ้ ทะเลสวย
สวย น้ำมะพร้าวหอม
อ๋อชื่ออะไรวะ
เป็นเกาะในฝันที่ทุกคนอยากไป
ใช่ทุกคนอยากไป
ทุกคนอยากไป
ก็
สวยมาก
ก็กับมาดากัสการ์
โอ้
ก็ก็ซามิลา
มันดี
มันดีอ๋อจบแล้ววะอ่ะ
อุ๊ยแต่ละประเทศยากนะ
ยากประเทศยาก
โอเคโอเค ยากยากโอเคครับก็ขอขอบคุณครับไปละบ๊ายบายมาสนุกกันใหม่พาร์ทหน้าสวัสดีครับ
ปุยปุย